สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ZOUL Channel วันนี้อยู่กับเราในเกม Need for Speed Heat ในวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมรถหนึ่งคันนะครับที่มีความโกงนะครับ โกงทั้งในสนาม โกงทั้งความตายนะครับ อยู่ๆก็แซงขึ้นมาไม่รู้ตัวมาจากไหนนะครับ ก็คือเจ้า 911 RSR คันนี้นะครับ โดยเราจะพาทุกท่านไปชมเครื่องยนต์นะครับที่เพื่อนๆนิยมใช้กันนะครับ มีทั้งหมด 4 รุ่นด้วยกันนะครับ ในตัวนี้นะมีทั้งหมด 4 รุ่น อันที่1นะครับผมเครื่อง 2.9 ลิตร V6 อันที่ 2 เครื่อง 3.5 ลิตร V6 อันที่ 3 เครื่อง 3.6 ลิตร V6 แล้วก็อันที่ 4 เครื่อง 3.6 ลิตร Flat6 นะครับผมมีทั้งหมด 4 เครื่องด้วยกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านมาดูว่าเครื่องยนต์แต่ละตัวเนี่ยมันจะแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดนะครับผม เครื่อง 2.9 ลิตร V6 นะครับ สามารถอัพความแรงได้สูงสุดอยู่ที่ 905 อัตราการเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 2.17 นะครับ 17 วินะครับ 2.17 วิ แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 990 top speed อยู่ที่ 375 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ในส่วนของอะไหล่ต่างๆนะครับที่เราจะใช้กันเนี่ยก็คือเป็นพวก Ultimate นะครับ Ultimate Plus นะครับพวกนี้นะครับจะเป็น Ultimate Plus ทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีของที่เป็น Ultimate ก็คือTurbo Charger นะครับตัวนี้จะเป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับที่ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ อย่างอื่นก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้ง 4 คันนี้นะครับ จะติดแก๊สติดไนตรัสพวกนี้ก็ติดไปแต่ผมก็ไม่ได้ test ใช้ในตรงไนตรัสนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็น track นะครับผม ก็จะเป็น track เป็น disc นะครับ disc แบบเบรกธรรมดานะครับ ยางก็เป็นยาง track เหมือนกัน track tire นะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของคลัตช์ก็จะเป็นพวก Elite Plus นะครับผม Elite Plus พวกเกียร์ก็อยู่ที่ 7 speed นะครับของ Elite แล้วก็เป็น track Deflation นะครับ อันนี้เฟืองท้ายนะครับ ส่วนด้านหลังพวกไนตรัสพกเอามาอะไรพวกนี้ก็ใช้แบบปกตินะครับ เพิ่มถังเพิ่มอะไรไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้ใช้นะครับในการ test หรือในการทดสอบในครั้งนี้นะครับ เราก็จะวิ่งตรงๆเลยนะครับ เร่งอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆ คันแรกนะครับ คันสีฟ้านะครับ เครื่องยนต์ 2.9 ลิตร V6 เครื่อง 3.5 ลิตร V6 นะครับ สามารถอัพได้สูงสุดอยู่ที่ 913 อัตราการเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 2.2 วินะครับ แรงบิดอยู่ที่ 1,025 แล้วก็ top speed นะครับ 375 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันที่ 2 ครับ คันสีดำเขียวนะครับ เครื่องยนต์ 3.5 ลิตร V6 เครื่องยนต์ 3.6 ลิตร V6 นะครับ สามารถอัพความแรงสูงสุดได้ที่ 935 นะครับ อัตราการเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ 2.23 วินะ แรงบิดอยู่ที่ 965 top speed อยู่ที่ 375 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ คันที่ 3 ครับ คันสีน้ำเงินครับ เครื่องยนต์ 3.6 ลิตร V6 นะครับ เครื่องยนต์ 3.6 ลิตร Flat6 นะครับ สามารถอัพสูงสุดได้ที่ 963 เฮ้ย 936 นะครับ อัตราการเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตรงนี้นะครับ อยู่ที่ 2.23 วินะครับ แรงบิดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ 1,006 นะครับ top speed อยู่ที่ 375 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันที่ 4 ครับอ้ายแดงครับ 3.3 ลิตร เอ้ย ไม่ใช่ 3.6 ลิตร Flat6 ครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองนำรถทั้ง 4 คันนะครับ เดี๋ยวมาวิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับ เป็นการสรุปว่าเอ๊ะคันไหนจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆนะครับ เครื่องยนต์ทั้ง 4 เครื่องนะครับที่เราได้นำมานะครับให้เพื่อนๆดูนะครับว่า เป็นการประกอบการตัดสินใจนะครับว่าเพื่อนๆต้องการรถคันไหนนะครับ สรุปนะครับอันนี้เป็นในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ก็คือผมมองว่า ไม่ค่อยต่างอะไรกันมากนะครับ เพราะว่าเราวิ่งทางตรงนะครับเพื่อนๆมันอาจจะมีผลตอนช่วงที่แบบว่าเรานำไปขับจริงนะครับ แข่งในสนามจริงๆนะครับ อาจจะเจอทางโค้งอัตราการเร่งหรือบางจุดเนี่ยมันอาจจะมี ข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมในช่วงเกียร์ของแต่ละเกียร์นะครับ แต่ละช่วงที่เวลามันเปลี่ยนเกียร์ถ่ายเกียร์นะครับในส่วนนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดๆเลยนะครับก็คือเสียงเครื่องยนต์นะ เพื่อนๆทุกคนจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมอันนี้ อยู่ที่ความชอบส่วนตัวเลยครับใครชอบเสียงเบาๆหน่อยเสียงไม่ค่อยแรงมากก็คืออยู่ที่เครื่อง 2.9 ลิตร V6 นะครับเสียงจะเบาที่สุดนะครับในบรรดา หมู่ของเพื่อนๆพวกนี้นะครับส่วนเครื่องที่จะดังขึ้นมาหน่อยหรือแบบกระหึ่มหน่อยนะครับจะอยู่ที่ 3.6 ลิตร V6 แล้วก็ 3.6 ลิตร Flat6 นะครับผมในส่วนนี้เสียงจะกระหึ่มขึ้นมานะครับน่าฟังอีกทีหนึ่ง <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะชอบไม่ชอบนะครับเอา เป็นการประกอบการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยดูคลิปจนจบนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรานะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำรถรุ่นไหนให้มาแนะนำให้มารีวิวดูนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ในใต้คลิปได้เลยนะครับผม วันนี้ทางช่องของเราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ